สวัสดีครับพบกับ JINSABOz นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำ ห้า ด่านสยองขวัญในเกม Roblox ต้อนรับวันฮาโลวีนนี้นะครับผมจะมีด่านอะไรนั้น เราไปรับชมกันเลย มากันที่ด่านแรกนะครับผมเอลมิรา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณนั่งรถบัสโรงเรียนอยู่ดีๆคุณก็ดันตื่นขึ้นมาพบว่ารถบัสนั้นถูกจอดทิ้งไว้หน้าโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งที่น่ากลัว ตัวเกมจะให้ผู้เล่นเดินเข้าไปในโรงพยาบาลแห่งนั้นเพื่อตามหาเพื่อนๆบนรถบัสที่หายตัวไป gameplay จะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไขปริศนาและผ่านด่านไปเรื่อยยิ่งผ่านด่านเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรู้เนื้อเรื่องและความสยองขวัญของเอลมิรามากขึ้น หรือไม่ก็สยองเพราะเพื่อนร่วมทีมนี่แหละ หรือถ้าคุณไม่อยากเล่นเกมกับคนอื่นคุณก็สามารถเลือกห้องเล่นคนเดียวได้เพราะเกมนี้คุณเล่นได้ถึงสี่คนแน่ถ้าใครชอบเกมสยองขวัญบรรยากาศหลอนๆที่มีตาตุ้งแช่ ผมแนะนำ Roblox ด่านนี้เลยนะครับสำหรับด่านเอลมิราผมขอให้คะแนนความสยองอยู่ที่สองเต็มสามครับ มาที่ด่านต่อไปครับผมลิฟต์บ้า เป็นด่านสยองขวัญที่มีคำอธิบายการันตีไปตั้งแต่ก่อนเข้าเกมเลยว่าคุณมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะเสียชีวิตได้นะและด้วยความที่ผมไม่เชื่อผมก็เลยต้องขอลองสักหน่อยละ อืมโอเคตายแบบไม่รู้ว่าตายได้ไงด้วยนะลิฟต์บ้าเป็นเกมสไตล์สยองขวัญเอาชีวิตรอดที่มีผู้เล่นในทีมเยอะมากๆแบบไม่เหงาเลยอ่ะโดยตัวเกมจะให้เราเข้าไปในลิฟต์สุดแออัดที่พอลิฟต์เปิดประตูขึ้นมาแล้วก็จะสามารถไปสำรวจภายนอกได้แต่ พอถึงเวลาที่กำหนดจู่ๆก็จะมีผีหรือฆาตกรปรากฏตัวและไล่ฆ่าเราอย่างบ้าคลั่งไร้ความปราณีแบบสุดๆอ่ะ ซึ่งถ้าเรารอดจากด่านนั้นไปได้ลิฟต์ก็จะพาเราไปยังด่านต่อไปทันทีแต่ถ้าเราตายตัวเกมก็จะพาเราวาร์ปกลับมายังจุดล็อบบี้เริ่มต้นของเกมพอฟังมาถึงจุดนี้แล้วบางคนอาจจะมองว่ามันยากเกินไปหรือมันง่ายเกินไปก็ได้สำหรับใครที่มองว่ามันยากเกินไปตัวเกมก็ใจดีหน่อยให้เราสามารถเอาแต้มคะแนนที่สะสมมาแลกไอเทมต่างๆได้ทั้งคบไฟรองเท้ากระโดดสูงรองเท้าวิ่งไวหรือแม้แต่พิซซ่าก็มีเอามาทำไมวะ สำหรับด่านลิฟต์บ้าผมให้คะแนนความสยองอยู่ที่หนึ่งเต็มสามครับ ด่านต่อไป Doors ด่านความสยองขวัญรูปแบบใหม่ไม่เหมือนใครที่เกี่ยวกับประตู ใช่แล้วมันคือประตูล้วนๆนี่แหละโดยตัวเกมจะให้เราเข้าไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อตามหากุญแจและไขปลดล็อกประตูตามลำดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะหรือเปล่านะเพื่อหนีจากการตามล่าจากสิ่งลึกลับบางอย่าง ตัวเกมอาจจะฟังดูไม่มีอะไรมากเพียงแค่ไขประตูไปเรื่อยๆก็จริงแต่ถ้าเราเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วตัวเกมก็จะเริ่มปล่อยของเข้ามาโดยที่จู่ๆก็จะมีสิ่งลึกลับปริศนาสีดำก็โผล่วิ่งไล่เราแบบไม่คิดชีวิตทีนี้ก็จะหนีตัวใครตัวมันแบบทิ้งเพื่อนไปเลยทีเดียว สำหรับด่าน Doors ผมให้คะแนนความสยองอยู่ที่ สองเต็มสามครับ มากันที่ด่านต่อไป The Mimic เลียนแบบ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบความสยองขวัญลึกลับสไตล์ญี่ปุ่น คุณจะต้องไม่พลาดด่านนี้เลย เพราะ The Mimic เป็นด่านสยองขวัญที่หยิบเรื่องเล่าจากประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นหรือตำนานเมืองญี่ปุ่นเข้ามาดัดแปลงเป็นเกมสไตล์ Roblox ได้อย่างดีเยี่ยม ส่วน gameplay ก็จะคล้ายกับเอลมิราเลย ก็คือเป็นการไขปริศนาตามหาของหรือวิ่งไปยังจุดหมาย และผู้เล่นก็จะสามารถผ่านไปด่านต่อไปได้ แต่จุดเด่นหลักของเกมนี้ก็หนีไม่พ้นบรรยากาศที่หลอนสไตล์ญี่ปุ่นและผีสไตล์ญี่ปุ่นที่มาหลายรูปแบบมากๆ ทั้งเดินมา คลานล่าง คลานบน คอยาว มันมาหมดจริงๆอ่ะ โดยตัวเกมในปัจจุบันก็มีเรื่องเล่าแค่สองเนื้อเรื่องเท่านั้น แต่แค่เนื้อเรื่องแรกก็ปาไปสี่บทแล้วนะ
แต่แค่เนื้อเรื่องแรกก็ปาไปสี่บทแล้วนะ
ถึงตัวเกมงานภาพจะไม่ค่อยสวยมาก แต่ความสยองขวัญผมยกให้ สามเต็มสามเลยครับ โอเคเรามาถึงด่านสุดท้ายแล้ว ผมขอยกให้กับ Short Creepy Story เรื่องราวที่น่าขนลุกสั้นๆ โดยตัวเกมเป็นการหยิบเอาเรื่องสั้นสยองขวัญมาดัดแปลงเป็นเกมสยองขวัญที่มีความน่าสนใจมากๆ ทั้งเรื่องเล่าการทำงานกะกลางคืน บ้านที่มีแต่หุ่นตุ๊กตา หรือแม้แต่ทำความสะอาดตอนกลางคืนก็มี ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผู้เล่นเข้าถึงความสยองขวัญได้อย่างง่ายๆ และที่ยิ่งทำให้ท้าทายมากขึ้นไปกว่านั้นก็คือ เกมนี้ส่วนใหญ่เป็นเกมเล่นคนเดียวนะ มีไม่กี่ด่านเท่านั้นที่ผู้เล่นจะสามารถชวนเพื่อนๆเข้าไปเล่นได้ โดยส่วนตัวผมชอบเกมสไตล์แบบนี้มากๆ ถึงแม้ว่าภาพจะไม่สวยมาก แต่เนื้อเรื่องต่างๆมีความน่าสนใจ และมีบรรยากาศที่สมจริงและหลอนสุดอะ เพราะฉะนั้นด่านนี้ผมให้คะแนนความสยองอยู่ที่ สามเต็มสามครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับด่านสยองขวัญต่างๆที่ผมยกมาพูดถึงให้ทุกคนฟังในวันนี้ ถึงแม้ว่าด่านทุกด่านจะเก่ามากๆแล้ว แต่ผมก็อยากให้คนที่ยังไม่ได้สัมผัสได้ลองสัมผัสดูกันสักครั้งหนึ่งนะครับ และการให้คะแนนในคลิปนี้ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ต้องลองสัมผัสเองนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับ บ๊ายบาย